เป็น operation ซึ่งเราติดตามมาประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วครับ จริงๆแล้ว operation นี้เราทำการล่อซื้ออยู่นะครับ แล้วก็ รู้ว่ามีการ หลอกให้คนไปเล่นการพนันนะครับ เฉพาะหนึ่งเครื่องเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดเนี่ย มีมูลค่าตั้งแต่เดือนประมาณ7 เดือนที่แล้วนะครับเขาทำอยู่ที่แถวสตูล นะครับ เป็นคนใต้ส่วนใหญ่นะครับ เป็นคนใต้เป็นคนแล้วก็เจ้าของเนี่ยชื่อแดกก็เป็นว่าเดี๋ยวเราจะจับให้ได้แล้วกัน เฉพาะเครื่องเดียวเนี่ย11 ล้าน มีทั้งหมด 87 เครื่อง นะครับ จะเป็นเครื่องที่เป็นเครื่องการเงินเนี่ยอยู่ประมาณสัก 30-40 เครื่องโดยประมาณ นอกนั้นก็จะเป็นการเชิญชวน ส่งลิงก์เข้าไปนะครับ หรือส่งโฆษณาเข้าไปใน Facebook เมื่อ ผู้ที่เข้าไปเป็นเหยื่อนะครับ กด Facebook ก็จะมีไลน์เด้งขึ้นมา แล้วก็จะชักชวนเล่นการพนัน โดยอาจจะมีการให้ลดแลกแจกแถมก็คือมีอาจจะมีลักษณะของการให้เปอร์เซ็นต์นะครับ แทงเท่านี้ได้เท่านี้ แทงพันได้1,500แทง1,500ได้3,000อย่างนี้เป็นต้น จึงทำให้ หลายคนหลงเชื่อนะครับ จะเห็นได้ว่าคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยนะครับ มีทั้งหมด ผู้ต้องหาทั้งหมด 66 ราย นะครับ และเรายึดรถได้อีก 3 คัน เป็นรถหรู 1 คันก็คือรถคันนี้นะครับ รถโฟล์กนะครับ รถคันนี้ต้องถือว่ารถที่มีราคาสูงทีเดียวนั้นฝั่งข้ามก็คือ Fortuner และนี่เป็นรถที่ นิสสันจุก ซึ่งแม่ค้าหรือว่าแม่บ้านเนี่ยเอาไว้จ่ายตลาด เอาเป็นว่าทั้งอาคารนี้ไม่มีใครเช่าครับ มีคนเช่าคนเดียว เช่าให้คนเหล่านี้อยู่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครรู้เลยว่าที่นี่เนี่ยทำอะไร เนื่องจากไม่มีคนเข้าออกนะครับ ไม่มีคนเข้าออก เข้าใจง่ายๆ ไม่มีใครที่เข้ามาพักอาศัยที่นี่ ไม่มีคนที่นี่เข้ามาพักอาศัยนี่ เป็นคนต่างถิ่นทั้งนั้น นั้นมูลค่าทั้งหมดเนี่ย โดยประมาณตอนนี้ เราได้ทำการประสานงานกับทางปปง.นะครับ มีการเช็คบัญชีทั้งหมดที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ผมว่ายังมีอีกนะครับ แค่นี้ก็ประมาณสัก50-60 บัญชี โทรศัพท์อีกประมาณ20 เครื่อง เงินที่เราเจอข้างบนนะครับ ชั้น2นี่เป็นที่พัก นะฮะ800,000 เงินที่เจอในรถ 500,000 ทองทั้งหมดเรายึดหมด นะครับ เนื่องจากเป็นของที่เราได้จากการตรวจยึด นะครับ วันนี้เราได้ร่วมกับทาง กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีกับท่านพลตำรวจตรีวินัยนุชชานะครับ แล้วก็ท่านผู้กำกับ นะครับ ศรีมหาโพธิ์นะครับ ท่านวิวัฒน์ พิสิทธิ์ศักดิ์ ครับ operation นี้เรามีการ contact กันตลอดนะครับ เพราะเราทราบดีว่า คนนี้เป็นคนต่างถิ่นแน่นอน เพราะนั้นมันง่ายต่อการที่จะเข้ามานะครับ ข่าวจึงไม่รั่วไหลนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ จะมีท่านผู้กำกับกับท่านผู้การเท่านั้นที่รู้นะครับ เราบอกแค่2 คนนะครับ operation นี้เราทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ประชาชนนั้นเกิดความปลอดภัย มูลค่า เงินหมุนเวียน เบื้องต้นประมาณการว่าไม่ต่ำกว่า200 ล้าน นะครับไม่ต่ำกว่า200 ล้านบาท นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็หลอกประชาชนนะครับให้ประชาชนหลงเชื่อเข้ามาเล่น การพนันนะครับแล้วก็หลอกหน้าเว็บบ้างหลอกให้ลงทุนบ้างแล้วก็แล้วแต่จังหวะเวลาของแต่ละคน มีคนอยู่70 คนโดยประมาณ ท่านคิดดูนะครับ1 เดือน โดยเฉลี่ย1 คนมีเงินเดือน 10,000 บาท นั่นคือ 700,000 บาท ถามว่าเขาต้องมีกำไรเท่าไหร่ครับจะจ้างเงินถึง 700,000 ได้ เดือนหนึ่งต้องมีเป็น10 ล้านครับเป็น